สวัสดีครับ ผมวชิรตรีโกจนาถวิบูลย์เพ็งนะครับ ชื่อเล่นชื่อเมฆครับ ตอนนี้ก็เป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหมครับลงมาครับครับอยากจะถามเมฆหน่อยครับอาจารย์เมฆหน่อยครับว่าสิ่งที่กองอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์เมฆ
ใช่ครับ อ๋อ นี่ก็เป็นโน้ตที่ชื่อว่าเลขาสังคีตนะครับ ก็เป็นโน้ตของร้านดุริยบรรณครับ ที่ได้จัดจำหน่ายออกมาพิมพ์ออกมาก็จะมีสำหรับหลายเครื่องดนตรีนะครับสำหรับซออู้จะเข้ซอฝรั่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสายครับ
ถ้างั้นถามก่อนว่าร้านดุริยบรรณนี่คืออะไรครับ
ร้านดุริยบรรณก็เป็นร้านที่เกี่ยวกับการขายเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีไทยชนิดต่างๆ ซึ่งก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ผู้จัดตั้งร้านก็คือคุณสายครับดุริยางกูล ซึ่งเป็นทายาทของท่านครูพระประดิษฐ์ไพเราะมีดุริยางกูลก็เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ โน้ตที่เก่าที่สุดเนี่ยก็เป็นโน้ตสำหรับซอด้วงซออู้นะครับ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ครับ
สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ก็ในสมัยรัชกาลที่หก
ก็ ครับ
ใช่ไหมครับ
ร้อยกว่าปีผ่านมาแล้วครับ
ร้อยกว่าปีแล้วเอ่อตอนนั้นนี่ใครเป็นคนเขียนโน้ตครับ
ก็ครูท่านแรกที่มาเขียนโน้ตให้ร้านดุริยบรรณนะครับ ก็คือท่านครูขุนเจริญดนตรีการครับ นายดาบเจริญโรหิตโยธิน
ไหมครับที่
ท่านหลังๆก็จะมีคุณครูองค์การกลีบชื่นนะครับ ท่านอาจารย์มนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติ ครูเปลืองสุทธิอัมพร ครูสวัสดิ์สุทธิอัมพรครับ
อ่า
แล้วก็มีครูประภาสสวนขวัญมาติดเขียนเล่มเดี่ยวขิมด้วยครับ
อ๋อครับลักษณะของโน้ตสังคีตเนี่ยมันคือเป็นโน้ตแบบไหนครับ
เนี่ยครับตามชื่อนะครับเลขาสังคีตก็จะเป็นเป็นตัวเลขเลยครับ
ไหนลองเปิดดูนะครับ เออเลขาสังคีต
เลขาคือตัวเลขเลยฮะนี่ฮะก็จะมี
อ่าเดี๋ยวดูดูตั้งแต่ข้างหน้าไปก่อน
ใช่ครับทำ
ถ้าทุกเล่มก็จะมี
มีเนื้อเปิดมาจะเจอบทร้องก่อนเลยครับ
อ๋อ
บทร้องของเพลง
ถ้าเล่มไหนเป็นเป็นเพลงที่มีบทร้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นจะมีบทร้องแทบทุกเล่มเลยครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคำนำคำนำก็จะเริ่มอธิบายเลยว่าเลขหนึ่งสองสามสี่เนี่ยหมายถึงยังไง เลขหนึ่งหมายถึงอะไร ส่วนใหญ่ตัวเลขนะครับจะหมายถึงนิ้วครับ ซอด้วงซออู้จะเข้จะหมายถึงนิ้วหมดเลย
คือเป็นโน้ตของตำแหน่ง
ตำแหน่งนิ้วใช่ครับ
ใช่ไหมครับตำแหน่งใช่ไหม
ศูนย์ก็จะเป็นสายเปล่าหนึ่งก็คือนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งคือนิ้วชี้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยเลยครับ
อืมครับ
สองสามสี่ครับ
คือเหมือนกับว่านักดนตรีสมัครเล่นหรือว่าเพิ่งเริ่มหัดก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็นักดนตรีสมัครเล่นอ่ะก็ถ้าอ่านอ่านคำนำปุ๊บมาอ่านโน้ตเนี่ยก็สามารถที่จะบรรเลงเพลงตามโน้ตนี้ได้เลยครับ
อ่าอันนี้เป็นซออู้สารถีนะครับ
ครับ
เป็นลักษณะของเลขาสังคีตเอ๊ะเมื่อก่อนเขาเรียกเป็นเอ่อโน้ตศูนย์หนึ่งสองสามอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันมีบางคนก็เรียกอยู่เหมือนกันนะฮะ
น่า น่าน่าจะใช่ครับ ก็สังเกตว่าโน้ตเลขาสังคีตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเพลงยอดฮิตนะฮะที่คุณครูขุนเจริญท่านมาเขียนก็จะเป็นเพลงที่นิยมกันตั้งแต่สมัยสมัยนู้นจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นเพลงยอดฮิตอยู่
ก็เป็นเพลงมาตรฐานที่ใช้โดยทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ สารถีสุดสงวนนะครับ นางครวญแต่ว่าที่เป็นเพลงที่เรา ไม่ค่อยคุ้นหูก็มีเช่นกันครับ
อ่าเช่นเพลงอะไรเอ่ย
เช่นเพลงชื่อแปลกๆครับเขมรรำพึงเถาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพลงลาวพึม
อืมอ๋อครับนี้ได้ยิน
อ่า อย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราจะทราบได้ไหมครับว่าเล่มไหนเนี่ยใครเป็นคนเขียน
อ๋อทราบได้ครับ เพราะว่าจะอยู่ในคำนำนะครับ ตอนท้ายสุดของคำนำเลยครับ จะมีลงเหมือนเป็นการลงชื่อผู้เขียนไว้นะครับ อย่างเช่นเล่มซออู้เล่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคุณครูขุนเจริญดนตรีการเป็นผู้เขียนครับ
จะอยู่ในคำนำนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็มีการบอกว่าพิมพ์ปีไหนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าจะเป็นท่านอื่นก็จะท่านก็จะลงชื่อไว้เลยว่า เรืออาเรืออากาศเอกองค์การกลีบชื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ๋อครับก็มีเริ่มจำหน่ายตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่ ครับ
เล่มที่เขียนเล่มสุดท้ายนี่อาจารย์เมฆทราบไหมครับ
โอ้อันนี้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตเหมือนกันครับ เครื่องดนตรีเท่าที่ผมทราบนะครับ
<laughs> นี่
ก็จะเป็นเครื่องดนตรีในวงเครื่องสายนะครับ ก็จะมีซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขลุ่ยเพียงออ ขิมขิมสายนะครับ
ขิม
แล้วก็ซอฝรั่ง
ฮะ สาวฝรั่งในที่นี้ก็หมายถึง
อ่ะ ถึงไวโอลินครับอันนี้คือเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ
ไวโอลินนะครับ
แต่ว่าเคยทราบมาว่ามีโน้ตของออร์แกนด้วย
ครับ อ่าฮะ
นะแต่ว่านี่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
แล้วเขียนว่าออร์แกนหรือหีบเพลง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหมครับอ่า
เคยได้ยินท่านผู้ใหญ่บางท่านท่านเล่าให้ฟังครับว่ามีโน้ตของออร์แกนด้วย
เอกสารอื่นๆประกอบ
ใช่ครับ
ครับเป็น
เป็นเหมือนแคตตาล็อกครับ รายการโน้ตเพลงต่างๆนะฮะเป็นเหมือนเป็นแคตตาล็อกให้แบบให้เราช็อปได้ว่าอ่าเล่มนี้มีเพลงนี้นะเราอยากจะสั่งซื้อนะครับ
ไหน
ก็จะเป็นแคตตาล็อกว่าจะแค่เล่มหนึ่งมีเพลงนี้นะ
อ่า
ถ้าเราสนใจเราก็สั่งซื้อได้ครับ
อ่านี่นะครับก็คือ เอ่อสมุดโน้ตเล่มที่หนึ่งนะครับเครื่องดนตรีอะไร
ฮะ
มีเพลงอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ฮะมีราคาบอก
ราคาโอ้นี่สิบเก้าบาทแล้วแปลว่าน่าจะน่าจะเป็นรุ่นหลังๆแล้ว
ครับแล้วหลังๆแล้วครับนะฮะเล่มสี่เดียวลาวแพนก็จะแพงหน่อยอ่าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะมีเพลงเดียวสิบบาท
โอ้โหอาจจะยาวหน่อย
<laughs> อันนี้มีหลายเพลงก็สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าก็จะมี
นอกจากนี้ก็จะมีเป็นแคตตาล็อกเครื่องดนตรีด้วยครับนะฮะ
นี่นะครับมีขายเครื่องสายนะครับ
มีขายเครื่องสาย
เครื่องงาก็ยังมีเลยนะครับ
มีครับจะเข้งาล้วน สี่พัน บาท
อ๋อสี่พันบาท
อ่า เครื่องประกอบงา สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ
ตอนนั้นเครื่องดนตรีทั้งหลายเนี่ยมาจากที่ไหนครับของดุริยบรรณ
ก็ดุริยบรรณนี่น่าจะเป็นช่างของของร้านที่ร้านได้จ้างว่าจ้างมาทำที่ร้านเองครับ
นะครับแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องดนตรีของสะสมไปแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าร้านก็ได้ปิดตัวไปพ.ศ.
ใช่ไหมครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับ
อ่าเห็นตอนหลังนี่แรกเริ่มเดิมทีอยู่ที่สี่แยกคอกวัวใช่ไหมครับแล้วก็เห็นย้ายมาอยู่ที่ตรงถนนสุโขทัยนะครับเครื่องดนตรีอะไรที่เป็นของสะสมอยู่บ้างครับ
ครับ ครับ อ๋อสำหรับตัวผมเหรอครับ
ครับ
ก็จะมีจะเข้ครับ <chuckles> เป็นคน
เป็นซิเคดูของดุริยบรรณใช่ไหมครับแล้วพวกขิมพวกอะไรพวกนี้ซอเซอร์ก็มีอยู่
เป็นคนจะเข้ครับผม พวกขิม ซอยังมีแต่ว่าของส่วนตัวไม่ไม่มีครับมีจะเข้อย่างเดียวครับ
อ๋อแต่ในวงการเขาก็ยังเก็บกันอยู่
ในวงการก็ยังเก็บยังเป็นเครื่องดนตรีที่เขาเล่นหากันอยู่ครับขิม ซอจะเข้นะครับ
แล้วในปัจจุบันเห็นอาจารย์เมฆเอ่อได้นำโน้ตดุริยบรรณมาทำอะไรครับ
ก็ล่าสุดเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เอาโน้ตดุริยบรรณที่เป็นเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ก็เอามาลองผสมเป็นเพลงดู เอามาบรรเลงจากตัวโน้ตเนี่ยให้เขามีชีวิตขึ้นมา มีเปล่งเสียงออกมาว่าเพลงสำเนียงเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ทางเพลงเป็นยังไงครับ
โน้ตของดุริยบรรณเนี่ย เพลงเดียวกันแต่ก็มีเขียนแยกเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเรื่องทางซออู้ก็จะเป็นยังไงซอด้วงเป็นยังไง
ใช่ครับ
เอ่อท่านเดียวเขียนหรือว่าหลายหลายท่านเขียน
อ่า บางเพลงก็เป็นท่านเดียวเขียนครับ บางเพลงก็จะเป็นหลายๆท่านเขียนครับ อย่างเพลงใน อ่า เล่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่เป็นเพลงยอดฮิตนะครับ จระเข้หางยาวสุดสงวนสารถีนางครวญนะ ก็จะเป็นฝีมือของท่านขุนเจริญดนตรีการนะครับ
ซึ่งมีบันทึกอยู่มีเขียนอยู่
ส่วน ใช่ครับ จะมีลงชื่อไว้ที่ท้ายคำนำครับ ส่วนเล่มหลังๆเนี่ยก็จะเป็นหลายๆท่านเขียนแล้ว อย่างเช่นเพลงแขกกุลิศเถาอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับโซด้งโซอู้อยู่ที่เล่มสิบเอ็ดนะก็จะเป็นอาจารย์มนตรีตราโมทซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เนี่ยเขียนได้เอง ส่วนขิมก็จะอยู่อีกเล่มหนึ่งจะเป็นครูไม่แน่ใจว่าจะเป็นครูเปลืองสุทธิอัมพรเขียนนะก็จะเป็นหลายหลายท่านเขียน
ครับ พอได้แกะโน้ตเป็นทางเพลงต่างๆเนี่ยอาจารย์เมฆได้เห็นอะไรในลักษณะของโน้ตดุริยบรรณบ้างครับว่าลักษณะของการบรรเลงเป็นแบบไหนบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่สังเกตได้คือว่าเป็นโน้ตเพลงที่ทางที่เรียบง่าย ไม่ได้มีลูกเล่นซับซ้อนอะไรมากมายเหมาะสำหรับผู้ที่ อาอาจจะหัดใหม่หรือเป็นมือสมัครเล่นนะครับสามารถเล่นได้ครับ แล้วก็แต่ว่าบางบางเครื่องดนตรีก็มีลูกที่เก๋ไก๋อย่างเช่นลูกซออู้ก็จะเป็นลูกที่แบบอ่าพันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับ
อ่า ฮะ
เป็นการเรียบเรียงเสียงประสานเสร็จสรรพอยู่ในตัวของโน้ตเองนะฮะ
อ๋อก็คือว่าท่านเดียวเขียนเนี่ยทางก็จะไป เอ่ออะไรอ่ากลมกล่อมไปด้วยกันอะไรใช่ไหมครับก็จะได้เห็นทางบางทางที่
มีการแตกอ่าใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วด้วย
ใช่ครับ บางทางก็ไม่ไม่ได้ยินแล้ว
ใช่ไหม อ๋อครับครับมีเล่มไหนที่หายากอยู่บ้างครับ หรือยังหาไม่เจอเผื่อใครมีจะได้ช่วยกันปะติดปะต่อ
เล่น อ๋อ ตอนตอนนี้สำหรับเครื่องเครื่องสายไทยนะครับผมก็หาได้ครบแล้วครับ แต่ก็อยากที่จะอยากอยากอยากจะพบอยากจะเห็นก็คือโน้ตของซอฝรั่งกับออร์แกนนะครับหีบเพลงนะครับ
อ๋อครับถ้าใครมีก็ติดต่อมานะครับทีนี้เพลงที่อาจารย์เมฆทำเนี่ยเราไปฟังได้ที่ไหนครับติดตามได้ที่ไหน
อยากจะ ครับ อ๋อเพลงอ่าผมตั้งชื่ออัลบั้มว่าชุบชีวาเลขาสังคีตนะครับ
ชุดอะไรนะ
ชุบชีวา
ชุบ
ชุบชีชุบชีวาเลขาสังคีตครับก็ชุดที่หนึ่งก็เผยแพร่แล้วทาง
ชุบชีวาเลขาสังคีตฮะ
YouTube ช่องวิเศษดนตรีครับ
ครับ
มีจำนวน ยี่สิบ เพลงครับ
ชุบชีวาเลขาสังคีตนะครับ
ครับผม
ช่อง YouTube วิเศษดนตรีมีแล้วประมาณยี่สิบเพลงนะครับครับนั้น
ตรีครับ ครับ นักดนตรีก็จะมีพีมสุพัชราใสซอด้วงนะครับ มีพรพรหมประคองวงศรีซออู้ มีผมนะครับ โกญจนาทวิบูลย์เพ็งจิเค บุญเลิศศรีเมือง ขิมนะครับ อ่า แล้วก็มีธนพัฒน์เพชรสำริดนะครับ เป่าขลุ่ย
คุณค่าของงานโน้ตดุริยบรรณเนี่ยมียังไงบ้างครับ
ก็ทำให้เราได้ทราบว่าทางเพลงแต่โบราณเนี่ย อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพัฒนาการมาในปัจจุบันเป็นอย่างนี้ และคุณค่าอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถใช้โน้ตเนี่ย สำหรับสอนเด็กๆที่เพิ่งหัดใหม่ได้ เพราะว่าโน้ตเพลงเนี่ยเป็นโน้ตง่ายๆครับ โดซอนซอนซอนโดลาลาลาเลโดโดโดมีเลเลเล
ไม่ได้
ไม่ได้พลิกแพลงอะไรมากทำให้นักเรียนที่สามารถที่เพิ่งหัดใหม่เด็กๆนะครับ
พันพิสดารอะไร
จำเพลงได้อย่างรวดเร็ว นะครับ เป็นพื้นฐานที่ดีในการฝึกดนตรีไทยได้
แล้วก็เป็นเพลงที่มีมาตรฐานด้วยหลายๆเพลงนะครับครับยังไงก็เชียร์ตามชมตามเชียร์กันได้ในช่องวิเศษดนตรีถ้าไม่โดนปิดไปก่อน
ใช่ครับ <laughs> จะมีอัลบั้มสองนะครับ อัลบั้มสอง
อัลบั้มแรกนี่กี่เพลงฮะ
อัลบั้มแรก ยี่สิบ เพลงครับ ที่ลงมาในช่องวิเศษดนตรีครับ
โอ้ใช้โน้ตสักกี่เล่มไม่ไม่แน่ใจ
โอ้เยอะเหมือนกันครับ ตั้งแต่เล่มหนึ่งไปจนถึงเล่มสิบกว่าๆเลยครับ
พวกนี้ได้ทำสำเนาไว้บ้างหรือเปล่า
โน้ตเหรอครับ
ครับ
มีเป็นไฟล์ดิจิตอลอยู่ครับ
เอ่อทั้งหมดที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เผยแพร่
ใช่ครับ ยังไม่ได้เผยแพร่ครับ
ไปติดต่ออาจารย์โกจนาถได้ที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็ไปติดตามดูใน YouTube วิเศษดนตรีครับครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็อันนี้พิมพ์ครั้งที่สองเลยนะครับ ก็จะ คาด คิดว่านะครับ นี้ผมยังไม่เปิดดู คิดว่าน่าจะเป็นบรรทัดละสี่ห้อง
วันทละสี่ห้อง
น่าจะเป็นบรรทัดละสี่ห้อง
แล้วขนาดเล่มมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเหมือนจะใหญ่กว่า อันนี้ก็จะเป็นบรรทัดละแปดห้องแล้วครับ อันนี้ก็พิมพ์ครั้งที่เก้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
คือแต่ละเล่มจะเอ่อครั้งที่พิมพ์จะแตกต่างกัน
ใช่ครับเพราะว่าบาง
แต่
บาง บางเล่มเนี่ย พิมพ์ครั้งที่ถัดมาเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเติมเพลงด้วยครับ เขาก็จะหมายเหตุไว้ในคำนำ อย่างเช่นว่าเล่มที่เท่านี้ ขุนเจริญดนตรีการพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง พอมาครั้งที่เจ็ด เรืออากาศเอกองค์การ เพิ่มเติมเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็จะมีหมายเหตุไว้
อ๋อฮะ ฮะฮะพอสำรวจแล้วเห็นช่วงปีไหมครับว่าช่วงปีไหนเนี่ยมีการพิมพ์ออกมามากที่สุด
น่าจะหลังพศสองพันห้าร้อยเป็นต้นมานะครับ
อ้าวเหรอฮะ
พิมพ์ครับ
ตอนนั้นมันราคาประมาณเท่าไหร่หนึ่งบาท
หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ นะฮะ อย่างเช่น อันนี้ซออู้พิมพ์ครั้งที่สองเนี่ย สังเกตว่าเทพบรรทมยังเป็นสามชั้นอยู่ แต่พอเล่มที่ผมมีเนี่ย
ฮะ
น่าจะเป็นพิมพ์ครั้งที่เจ็ดที่แปดละ เทพบรรทมจะเพิ่มเป็นเถา
ฮะ
นะ ก็จะมีครูสวัสดิ์กับครูเปลืองมา มาเพิ่มสองชั้น แต่ชั้นเดียวครับ
อ๋อ
สี่โบสถ์แปะก็เช่นกันครับ มีเพิ่มเป็นเถา พอแต่ครั้งที่สามเนี่ย ยังเป็น ยังเป็นสามชั้นอยู่
สีเล่มเปลี่ยนไหมครับ
สีเล่ม สีเล่มไม่น่าจะเปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่น่าเปลี่ยนนะครับก็คือเพิ่ม
ครับ เพิ่มจาก
ตัวอักษรเข้าไปว่าเป็นเถา
ใช่ครับเพิ่มจากอันนี้น่าจะเป็นสามชั้นฮะ แล้วพอเพิ่มเป็นเถาในพิมพ์ครั้งถัดๆมาครับที่ครูสวัสดิ์กับครูเปลืองท่านมาช่วยเขียน
อืม
อ่าเนี่ยครับ เนี่ยซาอู้เล่มสามพิมพ์ครั้งที่สอง
อืม
ยังเป็นสามชั้นอยู่ พอเล่มสามพิมพ์ครั้งที่สี่เป็นเถาแล้วฮะ
อืม
สี่บทแปะนี่เป็นเถาแล้ว
อืม
อ่าเทพบรรทมเป็นเถาแล้วฮะ อันนี้ยังเป็นสามชั้นอยู่
ตอนหลังจะมีเป็นรุ่นพวกนี้ด้วย
อ๋อเป็นสมุดภาพ
สมุดภาพอ๋อตอนหลังเป็นรูปถ่าย
ครับ
นี่มันเป็นกระดาษใหม่ๆแล้ว
ครับ นี่เป็นบทประพันธ์ตั้งแต่เปิดร้านเลยครับ
อ๋อ
นายสายวิทยากูล
ครับ
ตั้งแต่พอศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นภาพถ่ายเครื่องดนตรีต่างๆ
เป็นเป็นภาพถ่ายนะครับ รุ่นแรกๆยังเป็นภาพวาด
มีทั้งเครื่องสายและเครื่องปี่พาทย์เลยครับ ตะลุงก็มี
เหมือนจะเป็นเครื่องที่ราคาแพงอยู่เหมือนกันใช่ไหมในยุคในยุคก่อนนะนะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่ทำเครื่องดนตรีไทยได้มีมาตรฐาน เป็นร้านแรกๆของประเทศไทย เคยเจอเล่มสองเป็นไฟล์
เนติสังคีตเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เป็น เป็นไฟล์อยู่ใน ฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครูพุทธนันทพล
ใช่ครับ เป็นเล่มสองครับ
เราก็ยังตามไม่ได้ว่า
มีกี่เล่มไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
มันเริ่มที่ไหนแล้วก็จำหน่ายยังไงที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับลักษณะโน้ตเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับ อ่า เหมือนกันเลยครับ เป็นระบบโน้ตระบบเดียวกับเลขาสังคีตสำหรับขิมเลยครับ คือเป็นโน้ตสามแถว
อ๋อ
แถวบนก็จะเป็นแถว แถว แถวซ้ายฮะ แถวกลางก็คือแถวกลาง แถวล่างคือแถวขวาครับ เป็นโน้ตสามแถวเหมือนกันครับระบบ
อืม
อ่าเนี่ยฮะ
เพิ่ม
เป็นสามแถวเหมือนกันเลย
อ่า อ่าแถวซ้ายคือ
อาจจะใส่เลขตัวใดอยู่ช่องบนให้ตีในแถวทางสูงก็คือเป็นแถวแถวซ้าย
ช่องบนอ่าฮะ
นะฮะแถวกลางก็คือแถวกลาง แถวล่างก็คือแนวต่ำ
ฮะ
แถวขวา
ฮะซึ่งก่อนหน้านี้เราก่อนเลขาสังคีตตรงนี้เราก็ไม่ไม่ปรากฏโน้ตลักษณะ
ใช่ครับไม่
แบบนี้
ไม่ ไม่ไม่
อันนี้คือใช้กับขิมนะครับเป็นเป็นสาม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 เอ่อระดับ
ครับผม แสดงว่าวิธีการเนี่ยคล้ายๆเลขาสังคีตอธิบายคล้ายๆกัน อาจจะเข้หางยาว ก็เป็นสังเกตว่าเป็นบรรทัดละสี่ห้องนะฮะ
ซึ่งจริงๆสำหรับขิมเนี่ยมันมองแล้วมันตีได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีบอกตำแหน่งด้วยนะครับถ้าเป็นโน้ตบรรทัดเดียวมันไม่มีไม่มีตำแหน่ง
ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าทางจะ
จะเป็นยังไงฮะอันนี้ไม่ไม่
<laughs> รู้พุทธจะเป็นยังไงนะ
อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
เออ
อ๋อ ก็มีสามเพลงนะฮะ เล่มหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยๆตามว่าจะมีอะไรบ้าง
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ